วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมแพ ตกปลาที่อ่างแม่มอกนะครับ ผู้ให้เช่าแพนะครับ ก็มีเรือคายักไว้ให้พายด้วยนะครับนี่พายชิลๆชมบรรยากาศของ อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ คนจะตกปลาก็ตกไปนะครับ ส่วนใครอยากจะ พายเรือนะครับ ตกปลานะครับ ถ้าเอาเบ็ดมานะครับ ไปตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ ก็ พี่ๆน้องๆที่สนใจก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวพาไปรีวิวนะครับ กับบรรยากาศของแพ ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกอำเภอเถินนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ นี่อยู่ด้านหลังผมเองนะครับ อันนี้มี3แพนะครับ เดี๋ยว พาไปชมนะครับ แล้วก็สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้ ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็เป็นแพแรกนะครับที่ เปิดให้นักตกปลาได้มา ตกปลากันนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีปลานิลนะครับยี่สกนวลจันทร์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นปลา ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับนักตกปลา สายตกปลาหน้าดินนะครับ รวมทั้งนะครับ อยากจะมาพักผ่อนนะครับแคมปิ้งนะครับ ก็ยังได้นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็สะดวกสบายมีห้องน้ำให้มี Wi-Fi เอ้ยไม่ใช่มีสัญญาณ GPS นะครับ ให้คุณแม่บ้านนะครับที่มาเนี่ยก็พักผ่อนเล่นโทรศัพท์ได้ ผู้ชายก็ตกปลาหน้าดินไปนะครับ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะครับ ห้องน้ำมาให้นะครับ อันนี้เป็นแพแรกนะครับที่เราถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ อันที่สองนะครับ นี่จะเป็นนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นโล่งๆนะครับ ก็จะมีการฝนให้ นะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับ แต่ว่าเราถ่ายให้ชมกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ในการที่จะออกทริปตกปลานะครับ พื้นที่นะครับ เรียกได้ว่านะครับ พื้นที่กว้างนะครับ กว้างเลยทีเดียวนะครับ กับ หมายนะครับ ธรรมชาติตกปลานิลยี่สกนวลจันทร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับไต่เดชนะครับ ที่ดูแลเรื่องของแพที่จะเปิดจองให้พี่ๆนักตกปลานะครับ มาจองห้องพักนะครับ
แพเรามีอยู่3หลังครับผม คิดวันละ 2,000 บาท มีเรือรับส่ง แล้วก็ สำหรับ option เนาะก็จะมีน้ำแข็งให้1ถัง แล้วก็น้ำ2แพ็คนะครับ
นี่นะครับ ก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้แล้วก็เบอร์นะครับ เดี๋ยวจะให้ไว้อยู่ที่ด้านล่าง มีเรือให้นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับ ถ้ามี 4G นะครับก็สบายนะครับ สนใจนะครับ ก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้กับไตเดชนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับพี่ๆอันนี้ก็เอามารีวิวนะครับให้กับพี่ๆน้องๆสายตกปลาหน้าดินสายพักผ่อนสายแคมปิ้งนะครับ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ เรียกได้ว่านะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆสวยงามมากตอนเช้าโหหมอกสวยนะครับหมอกสวยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายเนี่ยช่วงหน้าฝนพอดีเมื่อเช้าเนี่ยแบบหมอกสวยมากนะครับ เป็นแบบคล้ายๆอยู่เมืองกาญเลยนะครับ อยู่แถวเขาแหลมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับที่นี่นี่นะครับ ถ่ายให้ดูนะครับกับบรรยากาศ ก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้กับไต่เดชนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับ ตกปลาหน้าดินแคมปิ้งนะครับพี่ๆครับ